กว่าจะได้แต่ละต้นครับ ตอกเสาเข็มทำตลิ่ง กันดินพังดินทรุดครับ ปั้นจันกำลังต่อครับ เสายาว สิบสี่ เมตรครับ ตีประกบคู่ครับ แล้วก็ใช้แผ่นกั้น ดูหน้างานนะ ต้นหนึ่งก็หนักประมาณห้าตันนะครับ ต้องใช้ไมโครลากช่วยครับ เพราะปั้นจันไม่ไหว การตอกก็จะลำบากหน่อยนิดนึงนะฮะ เพราะว่าตอกอยู่กับเสมอกับระดับน้ำดินมันอ่อนนะ